ทีนี้ทางททท.ก็เร่งสำรวจแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมนะครับก่อนเปิดฤดูการท่องเที่ยวในประเทศในโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3 และทัวร์เที่ยวไทยนะครับที่จะเริ่มต้นตั้งแต่ 15 ตุลาคมนี้ครับ คุณยุทธศักดิ์ สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกกับว่าจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆทั้งทางเหนืออีสานแล้วก็ภาคกลางนะครับขณะนี้ได้สั่งการให้สำนักงานททท.จังหวัดทั้ง 45 แห่งครับสรุปรายงานว่าแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมที่ไหนได้รับความเสียหายบ้างและสามารถเดินทางเข้าไปในพื้นที่ได้หรือเปล่านะครับเนื่องจากในวันที่ 8 ตุลาคมนี้จะเปิดให้จองสิทธิ์ที่พักและตั๋วเครื่องบินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง สำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 3 และทัวร์เที่ยวไทยเนี่ย จะเริ่มออกเดินทางวันแรกก็คือ 15 ตุลาคมเป็นต้นไปจนถึง 31 มกราคม 2565 นะครับซึ่งตั้งแต่เปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมาล่าสุดมียอดลงทะเบียนเพิ่มกว่า 430,000 คนแล้วครับ
แต่ถ้าเกิดดูในพื้นที่นะครับระยะใกล้ที่ยังเป็นในความสนใจในความดูแลสนใจของนักท่องเที่ยวอย่างเช่นระยะทางไม่เกิน 200-300 กิโลเมตรรถยนต์ไปได้เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่อย่างเช่นในส่วนของภาคตะวันออกหรืออะไรก็ดีนะครับอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะมีผลกระทบบ้างแต่ไม่มากครับ
ส่วนทางผู้อำนวยการททท.สำนักงานพระนครศรีอยุธยาคุณพัฒนพงษ์ พงษ์ทองเจริญซึ่ง ทางททท.สำนักงานพระนครศรีอยุธยาดูแลพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและสระบุรีนะครับบอกว่าแหล่งท่องเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลักๆในอำเภอเมืองยังสามารถเที่ยวได้นะครับเช่นวัดมหาธาตุวัดราชบูรณะวัดพระศรีสรรเพชญ วิหารพระมงคลบพิตรวัดธรรมิกราช ส่วนวัดพนังเชิงวัดธรรมารามวัดพุทธไทยสวรรค์วัดนักบุญยอแซฟ วัดนิเวศธรรมประวัติยังเปิดอยู่แต่ว่ายังคงต้องเฝ้าระวังนะครับ ส่วนที่ปิดทำการแล้วจะเป็นกลุ่มวัดและโบราณสถานริมน้ำก็คือวัดกษัตราวัดพนมยงค์วัดชัยวัฒนารามโฮมสเตย์เกาะเกิดและหมู่บ้านช้างได้มีการอพยพช้างตรงพะเนียด 85 เชือกออกจากพื้นที่ไปแล้วครับ
คืออาจจะต้องอัปเดตสถานการณ์ก่อนเดินทางนะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ เนื่องจากว่าณวันนี้เนี่ยก็ยัง มีน้ำที่ระบายจากทางภาคเหนือลงมาอยู่นะครับทางเกาะเมืองอยุธยาเองเนี่ยทางเทศบาลนครรวมทั้งหน่วยงานผู้รับผิดชอบของจังหวัดเนี่ย ก็แข็งขันในการป้องกันพื้นที่ที่เป็นเรียกว่าพื้นที่ท่องเที่ยวและพื้นที่เศรษฐกิจของเมือง
ส่วนแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดสระบุรีครับส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติหลายแห่งก็ต้องปิดทำการนะครับอย่างเช่นสวนรุกขชาติมวกเหล็กตลาดต้าน้ำโบราณบ้านต้นตาลตลาดกาดหิมน้ำพระยาทศนะครับส่วนที่ยังเปิดทำการแต่ว่ายังต้องเฝ้าระวังก็คือน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแต่ว่างดให้ลงเล่นน้ำเนื่องจากมีความเสี่ยงจากน้ำหลากนะครับ ส่วนที่น้ำไม่ท่วมและเที่ยวได้ตามปกติคือวัดถ้ำกระบอก วัดป่าสว่างบุญ วัดพระพุทธบาท ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก เขาสามหลั่น ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและท่องเที่ยวเชิงนิเวศ7คด โป่งก้อนเส้า แล้วก็ยังมีตลาดหัวปลีนะครับแม้ว่าการเดินทางเข้าแหล่งท่องเที่ยวหลักของทั้งสองจังหวัดถนนสายหลักนั้นยังไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแต่เพื่อความไม่ประมาทนะครับขอให้นักท่องเที่ยวเนี่ยตรวจสอบข้อมูลก่อนการเดินทางด้วยครับ